ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมพบผมนะครับไซมอนนะจากช่อง Evan Channel ครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมผีหลอกแถวบ้านนั่นเอง อ่ะตอนนี้ผมก็ถือโอกาสขอบคุณน้องคิวนะครับที่วาดรูปหน้าปกให้ผมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ โอเคผมขึ้นรูปหน้าปกไว้ที่หน้าจอนี้นะครับ ไป เริ่มกันเลย สมกับเป็นชายอืม ถึงบ้านสักทีนะในที่สุด อ่าเล่นว่าวจุฬามาทั้งวันแล้วเหนื่อยจริง ได้เวลากลับบ้านนอน เฮ้ แล้วบ้านเองอยู่ไหนเนี่ย อ่ะใช้เมาส์คลิกนะผม บ้านกลับบ้านนอนนี่ปะ ปึ๊บ เอ๊ะเราไม่ควรเข้าไปบ้านคนคนอื่นมั่วซั่วนะ มันใช่เวลาไหม เอ้า เราจะรู้ไหมว่าบ้านเองอยู่ไหน โอเคครับเป็น cutscene นะครับ ใครวะ คุณคุณคุณไปดูผีกับผมไหม ไปไปบอบอ ไป มาตาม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 มา เอ๊ะ ดูผีกับผม ไหมเดี๋ยวนะ ลามีวะเนี่ย <laughs> โอ้ ไหนผี เดี๋ยวนะตรงนี้มันเป็น <laughs> ท่อนไม้อะไรเนี่ย ไกลโคตรคือ เอ๊ะแล้วไงต่อลามี อ่า มองไปทางนั้นสินั่นแหละผี โอเค ฉันคือผีสาว นี่คือรูปสมัยฉันยังเป็นสาว ฉันไม่เหลือความสวยแล้วฮือเพราะฉันเป็นผี คุณคิดว่ายังไง ไม่เห็นหลอนเลยกลับดีกว่าผมชอบผีตบผีครับ โอเค ผมชอบผี งั้นเหรอ งั้นฉันจะตามคุณไป สิงสู่ที่บ้านคุณ ผีสาวได้ติดตามคุณกลับบ้าน เฮ้ยนายโคตรโชคดีเลยนะ ฉันอยากมีแบบไหนบ้างจังเลยจริงๆนะเอ้ยอ้าว ไอ้เวรนี่ ขอให้สนุกนะ เอ๊ะ อะไรวะนี่ โคตรปั่นเดี๋ยวนะ ผีเดินตาม ยังหลอนอ่าคุณใช้ผมกอดใช่ไหม อ่ะ ฉันจะหลอกหลอนคุณทั้งคืนเลย ว้าว อะไรของเองวะ โอเคมา เข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวนะ กดไม่ได้นะครับผม นี่ห้องใคร ส่องกระจกส่องไม่ได้นะครับผม เราจะไป นี่กันปึ๊บมีไหมไม่มีอะไรนะครับ อาบน้ำก่อน อ่ะ ตั้งใส่ อาบยังไง อาบน้ำกับผีสาวงั้นเหรอ เอ๊ะ แค่นี้เหรอ <laughs> นี่โต๊ะอะไรเนี่ย อ่าโต๊ะทำงานตู้เสื้อผ้า อียะ แล้วคืนนั้นเองคุณกับผีก็ได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความหลอน โอเคเดี๋ยวเราจะ ลองไป ดูฉากจบอื่นกันนะครับ มาเลยเพื่อนเพื่อนลาหมี เฮ้ยคุณคุณไปดูผีกันไหมผมก็ต้องตอบคำว่าไปก่อนนะผม ตามมาตามมาตามมา ไปไปไป อ๋อ เดี๋ยวเราจะทำการตอบอีกอย่างนะครับผมเป็น อีกสองช้อยนะครับ โอเค ไหนนะ เดี๋ยวนะ ต้นไม้ คือมันลึกมากเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมาเลย โอเค ผีสาว ฉันคือผีสาว นี่นะครับเป็นเดจาวูนะครับ ทีแรกผมตอบว่า ข้อหนึ่งนะผม อ่าข้อสองนะครับเป็นชอบผีนะครับเรามาตอบกัน ที่ข้อหนึ่งดีกว่าไม่ร้อนเลยกลับดีกว่า ฮะแค่เนี้ยมองไปทางนั้นสินี่แหละผี พาด ไหนว่าฉันไม่หลอน กลับมาทำไม มาอยู่ด้วยกันเลย What ปึ๊บ คุณคุณไปดูผีกับผมไหม ไปไป ตามมาตามมานะครับเหมือนเป็นเดจาวูนะผม <laughs> โอ้ต้นไม้ใบหญ้า มันช่างเขียวขจี โคตรๆนะครับ เดี๋ยวนะ เอ็งในเขาช้าเลยเดี๋ยวขอไปก่อนนะ ปึ๊บเลี้ยวไป อ่ะฮะ คุณผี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  ฉันคือผีสาว ตบผี เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นครับใจเย็น <laughs> มึง <laughs> ผีสาว อ่ะฮะ แอตแทกนะผม นี่เนี่ยห้าสิบหก อุ้ย ตีแรงตีแรงตีแรง speed เอา skill ไม่มีเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ป้องกัน อ่า เอาเลย attack โอ้ย เอา หนึ่งที่ สู้ไหมสู้ไหมโอ้โห เอาอีกทีนึงอืมหกสิบ damage โอ้ยใช่ เฮ้ย ตีโคตรแรงไม่ทีนึง สุดท้ายแล้ว ไม่ตาย อ่า อ่า อ้าว เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า เฮ้ยฉันจะไม่กลับไปซักว่าว จุฬาทั้งคืนหรอกนะ โอเคตรงนี้ครับตรงนี้มีอะไรปะ เฮ้ยมีทางไปด้วย ไปได้ไหมอ่ะไปไม่ได้นะครับ ไปซักว่าว มีอะไรไหมเอ่ย นี่ครับผมต้อง คือผมจะเลือกช้อยที่เก็บของดีก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า มันสู้มันไม่มีโอกาสได้สู้นะครับมันเป็นฉากบังคับจบ คุณคุณไปดูผีกับผมไหมไปไปเราก็ต้องอ่าตบผีนะครับเพื่อที่จะแต่ว่าเราจะเราจะเสียของดีไปนะ มาเอาใหม่ อ่ะฮะไปไป ตามมาตามมาตามมา นี่เป็นเหมือนแบบเดจาวูนะครับผมรีบไปเก็บของก่อนนะ ต้องตบผีเหรอ ตบผีแล้วก็เราจะได้ รามีนะมาเป็นพวกนะครับผม เดินไปเลย นี่แน่ กาเฟ อ้าว ไม่ไม่ตายเหรอคุณผี อ่า คุณได้รับน้ำดื่มตาโสติง ไปเพื่อน เฮ้ยคุณโหดร้ายจังวะฆ่าผีตายรอบสองได้ด้วย ฮ่าฮ่าคุณนี่มันคนเหนือคนผมชื่อว่าลาวีลาหมีผมจะติดตามคุณไป เพื่อบรรลุอรหันต์ <laughs> โอเคผมผมได้น้ำดื่มตาโซติงมานะครับไม่รู้ว่าเขาทำอะไรได้นะเดี๋ยวก่อน ผมจะลองสำรวจดูนะครับ เฮ้ย นี่เจอมันนอนบ้านด้วยกันเลยหรือไงเนี่ย หลังก็ผีก็มริงนี่แหละ เดี๋ยวนะ เออ เมื่อกี้มันอะไรกันวะ ก็ผีไงครับ ก็ผีไงโง่จังจาน ก็ลองดูกันนะครับว่ามีอะไร หรือเปล่า ว้าว นี่เหรอบ้านจาน อย่าเรียกตรูว่าจานเลย ตรูไม่เหมาะกับใครที่นี่หรอก <laughs> ตรูไม่เหมาะที่จะเป็นจานให้ใครหรอกนะ อ้าว ให้เรียกว่าอะไรล่ะฮะ มริงไม่บอกชื่อตั้งแต่แรกอะมริงชื่ออะไรจาน ตรูไม่บอกหรอก อ้าว ได้เลย <laughs> แบบนี้ต้องโดนสักหมัดแล้วล่ะครับ จาน ใครวะ เดี๋ยวนะ สมเป็นชาย มริงใจเย็นก่อน ตรูชื่อจอร์จ จบไหม อย่ามาตีกันมึงบ้าเปล่า ว้าว อาจารย์จอร์จจานจอร์จจานจอร์จ ฮ่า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  อะไรของมริงวะ ผมต้อง ลอง ซักผ้าปกติที่ซักมืออย่างเดียว ชิงโชคได้จากงานวัดหรือเอามาตั้งโชว์ใช้ไม่ได้ What ไม่เคยเห็นโถโถชี่มาก่อนเหรอวะว้าว อืม โอ้โหย โคตรหล่อโคตรอันตราย ฮ่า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 ไอเชี่ยมมึงจะอาบน้ำด้วยหรือไงออกไป และคุณก็ได้อาบน้ำจนเวลาผ่านไป อ่ะฮะ ผมลองค้นก่อนนะครับว่าจะมีอุปกรณ์อะไรที่แบบว่า ทุบหน้าผีได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ถังขยะมีไหมอ่านี่ล่ะ ไม่มีนะผม ถ้าเกิดว่าเราไม่นอนเลยล่ะเราต้องเว็บอย่างเดียว แล้วคุณก็ทำการตั้งเว็บ เอ๊ะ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  แมวมีตาสีดำนะ เชื่อมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแม่งแฮกเกอร์จะเข้าคอมตรูแล้วมั้งเนี่ย เออยายายา นี่นี่นี่ เปิดไม่ออกเพิ่งฆ่าผีมา อาจจะส่งพวกตามฆ่าเราก็ได้ ไงดีวะเนี่ย ผีหลอนๆปรากฏตัว ไม่มี skill เลยเลยครับผม อร่อยหวานเหมือนไม่ใช่น้ำน้ำเปล่า เพิ่มเลือด หนึ่งร้อยเค อืม กาด อ่าคนนี้ก็ ไม่ได้นะครับ โจมตี อ่าฮะ การ์ดนะครับ โจมตี นี่แน่เปิดมา อุ้ย อ่ะลามีเพื่อน จานจอร์ด โอเคผมรู้วิธีการชนะมาแล้ว มา นี่แน่ นี่แน่ มา นี่แน่ นี่แน่ เอ้ย ตีโคตรแรง การ์ดเติมดีปกติ อืม จอร์ด no damage เดี๋ยวนะ อืม อื้อ เปิดดู skill กันนะว่ามีอะไรเปล่า skill ของคนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ต้องเปิดการ์ดต่อไปนะผม โจมตี จอร์ด จอร์ด เอ้ย อ่ะฮะ ตามมีเพื่อน นี่ไงหนึ่งร้อย เอ้ยเอาเอาเล่าอ่า นี่เนี่ยสติงสติง ไหน มา มาดูกันว่า ใครจะแน่กัน อืม นี่แน่กา อ่า มาครับ เรามาเก็บฉากจบกันดีกว่า เป็นฉากจบที่ ผมได้ อ่า เข้าร่วมปาร์ตี้กับรามีนะครับ เพื่อเอาชนะผี หลอนๆนะครับ ไปดูผีไหม ไปไปตามมาตามมาตามมา เดี๋ยวเรามาลองคุยกับรามีก่อนนะครับ เฮ้ย มองมาทางนั้นสิ นั่นแหละผี อีกแล้วนะครับผม ผมมีคมแฝกก็จริงนะ เดี๋ยวนะ ไอเทม อ๋อ ต้องใส่ด้วยนี่ ใช่ไหม ของดี ไม้หน้าสามธรรมดาใส่ไข่ เวลหนึ่ง อ่ะฮะ ติดตั้งของแฝก มา ตบ เฮ้ย ได้ยินครับ มึง นี่แน่ แอตแทก อุ้ย ตีโคตรแรง อ่ะฮะ ปึ๊บ ตีไป อ่ะฮะ Attack เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายชนะแล้ว คุณได้รับตาน้ำดื่มตาโสติง เฮ้ยคุณโหดร้ายจังวะฆ่าผีตายครั้งสองได้เนี่ย เอาละครับตอนนี้ผมก็ทำการ ข้ามมาเลยนะผมมาเรามาดู เรามาท่องเว็บกันดีกว่า แล้วคุณก็ทำการท่องเว็บ นะครับเป็น เป็นการซัมมอนผีผีหลอนมานะครับในบ้านของเรา <laughs> แมวมีก้ามครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยแม่งแฮกเกอร์จะเข้าคอมตรูแล้วมั้งเนี่ย มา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  นี่แน่เจอของดีก่อนเลยผีร้าย อ่าลามีเพื่อนใช้ skill ทิ้งทิ่มตามมัน โอ้ นี่แน่ทิ่มตา แล้วก็ผมก็ใช้ตีปกติไปเลย ลามีก็ตีปกติไปนี่แหละ อ้าว ว้าวว้าวครับผมว้าวอย่างรุนแรง นี่แน่เจ็ดสิบ นี่นะมีเพื่อนอืม อืม เรียบร้อยนะครับ นี่แน่ ผีหลอน เราตีปกติตีปกติแล้วผมแล้วก็ใช้ทิ่มตา ทิ่มตาเพื่อน อืมทิ่มตามัน ปึ๊บ แล้วก็ นี่ไงร้อยสิบหก เรียบร้อยแล้วผมชนะแล้ว จอร์จได้หนึ่งหมื่น เอ็กซ์ พี กับ สิบ จี ลามีได้อ่า level up ครับผมแล้วก็ skill ใหม่อีกมากมาย โคตรโหดคนสู้ผี ขี้โมจังวะจันจอร์จ <laughs> จากนั้นคุณก็ได้เป็นคนเหนือคน ไม่มีผีตัวไหนกล้าแหยมกับคุณอีกต่อไป มั้งนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไซมันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปนะครับกดเดี๋ยวนี้แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย